ว่าพืชใช้นะครับดอกไม้นะครับในการสืบพันธุ์นะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าพืชนะใช้ดอกไม้ในการสืบพันธุ์อย่างไร จากที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ พืชดอกนะครับจะมีดอกนะครับ ซึ่งดอกของพืชส่วนใหญ่นะครับมีกลีบเลี้ยงสีเขียวนะครับกลีบดอกมีสีสัน เกสรเพศผู้ประกอบด้วยก้านชูอับเรณูและอับเรณู ภายในอับเรณูจะมีเรณู ซึ่งทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ส่วนเกสรเพศเมียนะครับประกอบไปด้วยยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย รังไข่ และมีออวุลอยู่ภายในรังไข่ ภายในออวุลจะมีถุง embryo นะครับซึ่งทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียครับ ครับ ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกนะครับ จะมีการถ่ายเรณู ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายของเรณูไปยังยอดเกสรเพศเมีย เพื่อให้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้มีโอกาสไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย นับว่าเป็นกระบวนการที่น่าสนใจมากเลยนะครับ การถ่ายเรณูนะครับเป็นขั้นตอนแรกของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกนะครับเป็นการทำให้เรณูจากเกสรเพศผู้ไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย ภายในเรณูนะครับนอกจากจะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับหรือว่าสเปิร์ม2เซลล์แล้วนะครับ ยังสร้าง tube nucleus นะครับที่ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างหลอดเรณูอีก1เซลล์นะครับส่วนภายในออวูนะครับมีถุง embryo ที่ประกอบไปด้วยเซลล์จำนวน7เซลล์นะครับโดยมี1เซลล์ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางของถุง embryo เรียกว่าเซลล์กลางนะครับ ซึ่งเป็นเซลล์ที่มี2นิวเคลียสนะครับเรียกว่า polar nuclei มี1เซลล์ทำหน้าที่เป็นเซลล์ไข่นะครับหลังจากถ่ายเรณูแล้วนะครับสเปิร์ม2เซลล์จะเข้าไปผสมนะครับหรือปฏิสนธิกับเซลล์ไข่และ polar nuclei เป็นการปฏิสนธิซ้อนนะครับเพราะมีการปฏิสนธิ2ครั้ง ภายหลังจากการปฏิสนธิของสเปิร์มกับเซลล์ไข่จะได้เป็นไซโกตซึ่งจะพัฒนาต่อไปเป็น embryo ส่วนการปฏิสนธิของสเปิร์มกับ polar nuclei นะครับจะเกิดเป็นเอนโดสเปิร์มนะครับซึ่งจะพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อสะสมอาหารสำหรับใช้ระหว่างการงอกของเมล็ดครับ หลังจากการปฏิสนธิกลีบเลี้ยงกลีบดอกและเกสรเพศผู้ของดอกพืชทั่วไปนะครับจะแห้งและร่วงไป ส่วนรังไข่นะครับพัฒนาไปเป็นผลนะครับและออวุลพัฒนาไปเป็นเมล็ด ซึ่งมี embryo อยู่ภายใน ดังนั้นนะครับเมล็ดของพืชดอกจึงเป็นเมล็ดที่มีผลห่อหุ้ม ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของพืชดอก แล้วนักเรียนทราบไหมครับว่าเจ้าเมล็ดข้าวโพดเล็กๆนี้นะครับมันเจริญเติบโตกลายมาเป็นต้นข้าวโพดต้นใหญ่ๆได้ยังไง
สังเกตลักษณะภายนอกของเมล็ดข้าวโพด และเมล็ดถั่วแดง ผ่าเมล็ดข้าวโพดตามยาว เพื่อสังเกตส่วนประกอบภายในของเมล็ด สังเกตลักษณะภายในเมล็ดข้าวโพด เปลือกหุ้มเมล็ด เอนโดสเปิร์ม ใบเลี้ยง ต้นแรกเกิด รากแรกเกิด เอมบริโอ ขั้วผล แกะเปลือกหุ้มเมล็ดถั่วแดงออก เพื่อสังเกตส่วนประกอบภายในของเมล็ด สังเกตลักษณะภายในเมล็ดถั่วแดง เปลือกหุ้มเมล็ด ใบเลี้ยง ยอดอ่อน รากแรกเกิด เอมบริโอ
เมื่อเราผ่าเมล็ดออกนะครับก็จะพบว่าภายในมีส่วนประกอบบางอย่างที่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีบางอย่างที่แตกต่างกัน เมล็ดถั่วแดงนะครับเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับส่วนเมล็ดข้าวโพดนะครับเป็นเมล็ดพืชของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ เมล็ดทั้งสองชนิดนะครับต่างก็มีเปลือกหุ้มเมล็ดและ embryo เหมือนกันนะครับ เปลือกหุ้มเมล็ดนะครับเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงมาจากผนังออวุลนะครับจะอยู่ชั้นนอกสุดนะครับทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนประกอบอื่นๆของเมล็ด ส่วน embryo นะครับประกอบไปด้วย3ส่วนนะครับได้แก่รากแรกเกิดนะครับจะเจริญเติบโตเป็นรากแก้วนะครับลำต้นแรกเกิดนะครับจะเจริญเติบโตเป็นลำต้นนะครับและใบเลี้ยงนะครับทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหารให้กับต้นอ่อนนะครับ สำหรับพืชที่เก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยงนะครับเช่นถั่วแดงนะครับใบเลี้ยงจะมีขนาดใหญ่นะครับส่วนพืชที่ไม่ได้เก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยงนะครับเช่นข้าวโพดนะครับใบเลี้ยงก็จะมีขนาดเล็กครับ ภายในเมล็ดข้าวโพดนะครับจะมีเอนโดสเปิร์มนะครับซึ่งเป็นแหล่งอาหารนะครับสำหรับต้นอ่อนที่กำลังงอกในระยะแรกนะครับส่วนเมล็ดถั่วแดงนะครับไม่มีเอนโดสเปิร์มนะครับแต่จะมีการสะสมอาหารสำหรับการงอกของต้นอ่อนไว้ที่ใบเลี้ยงครับการงอกของเมล็ดนะครับเกิดขึ้นเมื่อ embryo งอกออกจากเมล็ด จากนั้นนะครับจะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปนะครับ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการงอกได้แก่ มีความชื้นและแก๊สออกซิเจน ตลอดจนมีอุณหภูมิที่เหมาะสม โดยน้ำหรือความชื้นช่วยให้เมล็ดหยุดการพักตัวและพองขยายขนาดขึ้น เปลือกหุ้มเมล็ดอ่อนตัวลงทำให้รากแรกเกิดงอกแทงออกจากเมล็ดได้ นอกจากนี้นะครับน้ำยังช่วยให้เนื้อเยื่อเอนโดสเปิร์มอ่อนนุ่มทำให้ต้นอ่อนนำอาหารที่สะสมไว้มาใช้ได้ และต้องมีแก๊สออกซิเจนสำหรับใช้ในกระบวนการสร้างพลังงาน เพื่อนำไปใช้ในการงอก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามีน้ำมากจนเกินไปจนท่วมเมล็ดจะทำให้เมล็ดได้รับปริมาณแก๊สออกซิเจนต่ำ เมล็ดจะงอกได้ไม่ดีและอาจเน่าได้ นอกจากน้ำและแก๊สออกซิเจนแล้วนะครับ เมล็ดต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิเหมาะสม เพื่อให้กระบวนการทำงานภายในเซลล์ของเมล็ดเกิดขึ้นได้ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการงอกของเมล็ดพืชแต่ละชนิดไม่เท่ากันครับ เมื่อมีการงอกนะครับ ส่วนประกอบต่างๆของเมล็ดพืชจะมีการเปลี่ยนแปลง จากการสังเกตการงอกของเมล็ดถั่วแดงและเมล็ดข้าวโพดจะพบการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันครับ ปัจจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการงอกของเมล็ดนะครับ ได้แก่น้ำนะครับ แก๊สออกซิเจน และอุณหภูมินะครับ ถ้าทั้ง 3 ส่วนนี้เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้เกิดการงอกได้นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ ผลและเมล็ดพืชนะครับ มีลักษณะที่หลากหลายมากนะครับ พืชจะมีวิธีการกระจายผลและเมล็ดเนี่ยที่แตกต่างกัน โดยอาศัยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตช่วยในการกระจายนะครับ เช่น สัตว์ มนุษย์ ลม น้ำ พืชที่ต้องอาศัยสัตว์ช่วยในการกระจายผลและเมล็ดนะครับ มักมีสิ่งดึงดูดความสนใจนะครับ เช่น สีกลิ่นของผลนะครับ ซึ่งชักนำให้สัตว์เข้ามากินเป็นอาหาร และนำผลและเมล็ดออกไปจากต้นนะครับ เช่น ผลขนุน นอกจากนี้นะครับ ผลและเมล็ดพืชที่มีหนามนะครับ หรือขนนะครับ สามารถติดไปกับสัตว์และเสื้อผ้าของมนุษย์ได้นะครับ เช่น ปืนนกไส้นะครับ ผลหรือเมล็ดของพืชบางชนิดที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา มีปีกหรือมีขนนะครับ ก็จะเอื้อต่อการกระจายผลและเมล็ดโดยลมนะครับ เช่น เมล็ดรัก ส่วนผลของพืชบางชนิดนะครับ เมื่อสุกจะแห้งและมีน้ำหนักเบานะครับ สามารถลอยในน้ำได้นะครับ เช่น มะพร้าว นอกจากนี้นะครับ การกระจายของเมล็ดยังขึ้นอยู่กับการแตกของผลได้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อผลแตกนะครับ ก็จะเกิดแรงดันนะครับทำให้เมล็ดกระจายออกไปจากต้นได้นะครับ เช่น ต้อยติ่ง การกระจายของผลและเมล็ดนะครับ ไม่จำเป็นต้องกระจายไปไกลจากต้นเดิมนะครับ หากบริเวณต้นเดิมเนี่ยมีความเหมาะสมต่อการงอกนะครับ เมล็ดก็สามารถงอกได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถั่วลิสงนะครับที่ช่อผลนะครับปักลงในดินใต้โคนต้นเดิมนะครับ และเมล็ดก็สามารถงอกใหม่ได้ครับ ผลขนุนนะครับ ซึ่งผลขนุนเนี่ยนะครับจะมีสีและกลิ่นของผลนะครับที่ชักนำให้ลิงนะครับหรือว่าสัตว์ต่างๆ เข้ามากินเป็นอาหารนะครับ แล้วก็จะนำผลและก็เมล็ดออกจากต้นไปนะครับ ภาพที่2นะครับเป็นภาพของเมล็ดรักนะครับ ซึ่งเมล็ดรักนี้นะครับจะมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีขนนะครับ ซึ่งเอื้ออำนวยต่อการกระจายผลและเมล็ดโดยใช้ลมนั่นเองนะครับ และภาพสุดท้ายนะครับเป็นภาพผลของต้อยติ่งนะครับ ซึ่งผลของต้อยติ่งเนี่ยจะแตกนะครับ แล้วก็เกิดแรงดันนะครับทำให้เมล็ดต้อยติ่งเนี่ยกระจายออกไปจากต้นเดิมได้นะครับ ครับนักเรียนถึงตรงนี้นะครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนคงสนุกนะครับกับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิสนธิของพืชดอก รวมถึงการงอกของเมล็ดนะครับเป็นพืชต้นใหม่นะครับ แต่ก่อนจากกันนะครับ คุณครูอยากฝากไว้ว่านะครับ จงอย่าหยุดตั้งคำถามนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา